ถ้าเกมนี้กินไก่ได้เดี๋ยวขึ้น partner เลย
เธอมันจะมาช้าเราแล้วอะเธอ เออ
ยิงไม่ได้อ่ะ ยิงไม่ได้แล้วกัน
เออ
กินไก่เหลือสิบสองคนเอง
อุ้ย
มาอันนี้ ไม่นะ
เหรอ มันหลุดมือตลอดเลย
ใจหรือเปล่าตั้งใจหรือเปล่า
เธอใส่ชุดอะไรเหรอ
เขาเรียกว่าชุดนักเรียนอะ
อืม เธออายุเท่าไหร่อ่ะ
ให้ถามให้ค่ะ
สามสิบ หยอกหยอกหยอก
ทำ ทำไมทำไมรู้อ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ แล้วแล้วนี่เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่ เรายี่สิบสาม เอาที่คนเยอะๆหรือไม่เยอะ
ไม่เยอะก็ได้
ฮะ
แบบตรงนี้ เอาตรงที่แบบคนเยอะๆก็ได้
โอเค
Enemies ahead!
มีปะ
ไม่รู้อ่ะ ยังไม่ดูมีมีมี
มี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 
หนึ่งตีสองตี มันบั๊กอะมันเป็นภาพดินน้ำมันอะ ตายแน่เลยเนี่ย
อยู่ไหนอะ บอทเหรอ
น่าจะบอดอะ
ระวังนะ ฝั่งนู้นมีนะ เออตาย ระวัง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  โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โหเหี้ยบอดบอดบอดเอ้ยเอ้ย
จะตายบอทไม่เอานะ
โอ้แม่งบอดก็เสือกเดินมา ตรงเวลาพอดีเลยเลือดเหลือจิ๊ดเดียว
ถ้าตายบอทนี่ตลกเลย ไม่ปั๊มยาก่อนนะเดี๋ยวบอทมาอีกนะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  นี่ไม่ใช่บอท นี่คน
ใช่เหรอ
อืม
เก็บไม่หมดอ่ะ
อะไรเก็บไม่หมด
คูณสามคูณสองคูณสี่เก็บไม่หมด
ไม่เอา ลกกระเป๋า โอ้เธอรีบตายจังเลย
จะเก็บปืนนั่นแหละ โดนยิงแหละ
เดี๋ยวเราไปหารถไปขับหาคนดีกว่า
กินไก่เลยนะ
กินไก่เลยเหรอ
เอากินไก่นะ
เหรอ มันต้องกินไก่อ่ะ
เริ่มหิวข้าวแล้วอะกินไก่เลยนะ
เหรอกินเธอไม่ได้เหรอ แล้วเธอจะกินเราก็ได้นะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
<laughs> อิ่มกว่า
กินไก่ให้ชนะก่อนนะ
เออ
ถ้าเกมนี้กินไก่ได้เดี๋ยวขึ้น partner เลย
อะไรนะ
หยอกหยอกหยอกไม่มีอะไรหรอก
ให้ขึ้นอะไรนะ
ไม่มีอะไรหรอก บอกว่าถ้าเกิดกินไก่ได้นี่ให้ขึ้น partner เลยเนี่ย
Partner คืออะไรอ่ะ
ไม่เห็น ไม่เห็นหรอ เคยเห็นเพื่อนที่แบบว่าเขายืนคู่กันไหม นั่นแหละเขาเรียกว่า partner ที่ยืนคู่กันอะไรกันอะที่มีเพื่อนตายเพื่อนสนิท buddy อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ Partner นี่คืออะไร คือสถานะอะไรอ่ะ
ใช่ใช่คล้ายๆสถานะที่แบบมีเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนตาย buddy อะไรอย่างเงี้ย
รู้แล้วมี buddy มีอะไรอ่ะแต่ว่าเป็นมันเป็นสถานะอะไรอ่ะ
หนูจะพูดยังไงอะ
คือเธอจะให้เราขึ้นสถานะอะไรอ่ะ
อธิบายไม่ถูก แล้วแต่แล้วแต่เราอะถ้าเกิดกินไก่ได้ แล้วแต่เรา
จริงเหรอ
จะขึ้นอะไรอะ
แล้วแต่เราอ่ะ เรากลัวเราจะไม่ได้กินไก่อะดิ
ใช่ ตอนนี้กินไก่อะ
ได้
ก็ตอนมันกินไก่ดิ
แล้วแล้วถ้าไม่ได้กินไก่อ่ะ
ไม่ได้กินไก่ก็ไม่ได้ขึ้น
ได้
ต้องกินไก่นะ
ประกาศแล้ว
อยากดูฝีมืออะ อันนั้นปืนอะไรอะมันยิงดีเหรอ
ไม่รู้ดิ มันเป็นปืนใหม่ก็นิ่งอยู่นะ มาตัวเดียวว่ะ นั่นไงตัวหนึ่ง มาด้วยกันเปล่าวะไอ้สองคนนั้นอ่ะ
เสียง เสียงพัดลมดังปะ
ไม่ไม่ได้ยิน เฮ้ย มันมาชาร์จเราแล้ว เธอมันจะมาช้าเราแล้วอะเธอ เออ
ยิงให้ได้อะ ยิงให้ได้แล้วกัน
เออ
ไปกินไก่เหลือสิบสองคนเอง
อุ้ย
มันมาหรือเปล่า
อุ้ย
ปาระเบิดใส่ตัวเองก็เป็น
กดผิด เดี๋ยวคอยดูนะ มันจะเข้าไปในบ้านหลังนั้นใช่ปะ เธอคิดว่ามันจะเข้าบ้านหลังนั้นปะ
ไม่นะ
หรอ
Surprise, motherfucker.
เอาอีกแล้ว มันหลุดมือตลอดเลย
ใจหรือเปล่าตั้งใจหรือเปล่า ตั้งใจหรือเปล่าไม่อยากกินไก่หรือเปล่า
เอาเธอคิดว่าเราไม่อยากกินไก่อ่ะ เราตกใจ ไงอะ เป็นแผนเธอมันเป็นแผน
อืม
อยู่ในการคำนวณไว้หมดแล้ว
นี่เป็นคนที่ไหนอ่ะใช่คนใต้ปะ
ใช่คนใต้ ทำไมหรอ ว่าคนใต้เนี่ย
ว่าแล้วต้องว่าแล้วต้องคนใต้
ทำไมอ่ะ ก็แม่เราพูดเสียงดังอยู่นะ ว่าคนใต้เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
ทำไมอ่ะ
ดูออกตั้งแต่แบบ ไอ้นี่นะดูโปรไฟล์อะ ว่าเป็นคนใต้แน่เลย
ทำไมอ่ะ มาถึงดูออกว่าเป็นคนใต้
ไม่เรา คนใต้เราดูได้ง่ายเลย
ดูง่ายยังไงอ่ะ
เห็นตอนแรกก็ได้รู้เลยนะว่าเป็นคนใต้
หรอ
ไม่รู้อธิบายไม่ถูก
ใต้ตัวดำใช่ปะ หรือยังไง
อืมไม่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  แต่มันเก็บของอยู่ไม่ยิงอะ
มองไม่เห็น โหลืมเก็บระเบิดมาด้วยดิ เมื่อกี้มาตัวเดียวนี่หว่า
ตีเดียวกันแน่เลยสองตัวน่ะ
<laughs>
ยิงไก่พูด
เธอพูดอะไรนะเมื่อกี้
ลืมแล้วอะ
<laughs>
เขา เขาพูดว่าอะไรวะ เราพูดว่าอะไร
ไม่รู้ดิ
ลืมอะ
ไม่รู้ดิ เธอพูดว่าอะไรอะเมื่อกี้
เขาพูดว่าอะไรอะ
ขอฟังใหม่อีกทีดิ
เรา เราพูดว่าอะไรอะ
ไม่รู้ดิ จะผิดสัญญาเหรอ เธอพูดอะไรเมื่อกี้
พูดว่าอะไรอะจำไม่ได้อะ
ให้เราเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหม หืม
อะไรนะ
เธอบอกให้เราเป็น partner เป็นอะไรก็ได้
<coughs> แต่เดี๋ยวเราดู partner ก่อนว่ามันเต็มหรือยัง
partner อะ ขอให้ไม่ขอไม่เหมือนคนอื่นได้ปะที่มันมีแค่ที่มันมีแค่คนเดียวอ่ะ
อันไหนอะ
อันไหนอ่ะ อืมอันไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเรามันดูตรงไหนนะมันเชิญตรงไหนนะเดี๋ยวเราเชิญไปเองก็ได้ อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันยังไม่ครบร้อยไม่ใช่หรอมันต้อง
ก็ใช่ไงมันยังไม่ครบร้อยก็เดี๋ยวรอให้มันครบร้อยก่อน
อันนี้ร้อยก่อน
ที่มันเป็นได้แค่คนเดียวอ่ะ
อะไรที่เป็นได้คนเดียว
อืมที่เป็นรูปปากสีชมพูอ่ะ
ปากสีชมพูเหรอ
อือฮึที่เป็นรูปผักสีชมพูอ่ะ ได้ปะล่ะ
เขาอ่านว่าอะไร
เขาอ่านว่าสระมันมีสระเอฟอฟันนอนหนูอ่ะ อืม ตำแหน่งนั้นยังว่างอยู่ปะล่ะ
ก็วางเยอะเลยอะ
จริงเหรอ เราก็ว่างเยอะเลยอ่ะ ไม่มียังไม่มี buddy ยังไม่มีใครเลย เนี่ยเธอจะเป็นคนแรกเลยนะ
ตอนนี้เราขาดแค่สองอะขาดบัดดี้กับแฟนอะ
จริงเหรอ buddy กับแฟน buddy ตัดทิ้งไปเลย
บัดดี้ตัดทิ้งไปเลยใช่ปะ
อืม เป็นแฟนดีกว่า
อืม
อืม เอาไปก่อนห้าตัว โอเคปะ
อะไรนะ
เอาไก่ไปก่อนห้าตัวเมื่อกี้อ่ะ
อ๋ออ๋อ
อือฮึ
ได้
เอารถอีกสักคันไปละ
อยากได้รถ
อืม เอา chopper ไปขับก่อนนะคันหนึ่ง อ๋อส่งได้แล้วคือมันมัน มันมันมันต้องกดไอ้ติ๊กถูกนั้นออกก่อน
อยากได้รถเบนซ์นะ
ไม่มีหรอก เรามีแต่ซาเล้งเอาปะ
จักรยานก็ได้
เหรอ
เราไปได้หมด
บี เอ็ม เหรอ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะ <laughs> ขอบคุณครับ น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ให้รถด้วยใช่ไหมอ่ะให้
แฟน ใช่ ให้อะไรอ่ะ
แลกกัน
อืม
มอไซค์แลกกัน
เอาไปเลยอีกคันหนึ่ง
อืมขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องให้แล้วเราไม่เอา ต้องการหัวใจมากกว่า
ขนาดนั้นเลย
อือฮึ พอดี โสดไง
โตจริงหรือเปล่า
จริง เอาเฟซเลยปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เออ ถ้าไม่เชื่อเราบอกเลย เราอะคนจริง
เป็นคนที่ไหนเป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดสงขลาครับ
ใต้ อ๋อสงขลาเขาบอกคนสงขลาเจ้าชู้
เฮ้ยบ้าเลยนะ
จริงๆเขาบอกคนสงขลาเจ้าชู้
ใครบอกใครบอกใคร ใครบอก
ทุกคน
จริงเหรอ อยากรู้ยัง
ใช่เขาบอกเด็กสงขลาอย่าไปคบเลยอะไรอย่างงี้เจ้าชู้
เดี๋ยวเลยเจ้าชู้
อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ โอ้
ใช่
โเด็กตายหลักจริงนะครับผมบอกไว้ให้
ใช่เลยเออทำไมพูดภาษาใต้อะพูดภาษาใต้น่ารักออก
จริงอ่ะ